กะสวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
พบพ้อกันกับเฮาก็อยู่ในป่าอีกคือเก่าเนาะอ้าย
แม่น
มื้อนี้ก็มาเบิ่งเห็ดตะไคคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจะหมานบ่หมานเนาะ อันสิมีบ่มีปานใดจ้ะ อ่ะ ดอกแรกแค่มาเนาะ เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ
ดอกนี้สองดอกเป็น
สองดอกบ่อ้าย อ๋อ บ่เห็นเนาะ อ๋อ ดอกกำลังงามอยู่จ้ะ อันจีน้อยบ่น่ะ
โอเค
นั่นแหละ ต่อกันไปนะ
แม่น
สองดอกจ้ะ จั่งใดก็ไปตามลุ้นตามชมเนาะจ้ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้ เข้าป่าแต่ละมื้อกะบ่คือกันเนาะจ้ะ มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะอ้าย จ้ะ ไปเลยจ้ะ อ๋อ พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เด้อจ้ะ ลืมบอกพิกัดเก่าของเฮาจ้ะ วัดกตัญญู ไปเลยจ้า ตะไคเด้อจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย หัวหลุด
โอ้ย
มันอยู่หม่องสั่นเด้อจ้ะ พ้อไข่ละโงกเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยจ้ะ ไข่บักใหญ่จ้ะ นั่นน่ะ อีกไข่หนึ่งพี่อ้าย ไข่น้อยเพิ่นกำลังขึ้นนะ ไหลๆๆๆ มันไข่น้อยพุ่นน่ะ
มีอยู่บ่
บ่ มันไข่น้อย
สี่ไข่ครับผม ว่าบ่น้อยไปเลยเด้อ ทำไมก็ได้แล้ว หลุมหนึ่งครับผม เป็นผึ้งสาด
ยังบ่เฒ่าเนาะ ยังหนุ่มๆอยู่จ้ะ ตะไคอีกตุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ
ครับ งามครับผม
ขากับดอกเท่ากันเลยเนาะ ดอกงามๆเนาะ
ขากูน ไข่เขียวจุ้มครับ ดอกหนึ่งครับผม
จักดอกไอ้
สองดอก นี่ดอกจูม ดอกนี้ก็งามอยู่เว้ย
บานแข็งๆ บานงามๆจ้ะ
ไข่เขียวจุ้มครับดอกนี้ แข็งดีอยู่เด้เลย เนาะ นี่ดอกบานดอกนี้พุ่น
ได้ เดี๋ยวเบิ่ง น่าจะแข็งอยู่อ้าย
แข็งอยู่ ได้ครึ่งเดียว คนละครึ่งกับแม่นเลย
คนละครึ่ง
ได้บ่เนี่ย
แข็ง
มันได้อยู่ บ่ได้มามื้อเดียวเนาะ
บานให้หมดเนาะ
สามดอกครับผม เหลืองกินเนาะ ขามันน่ะ เกือบมุน เกือบบ่ได้ ไข่ขาว สองดอก ดอกบานนี่ ได้ปะเนาะ
ได้ กีบมันขาว บ่ได้บ่ สองดอกจ้ะ
นี่เป็นดอกบานๆเนาะ มามันนี่
โอ้ ตุ่น
ไข่ขาวครับผม
เธอเหลือไว้ถ่าแล้วจ้ะ เปื้อนขี้ดินเบิดเนาะตีนเพิ่น
งามงามงาม ดอกจุ่มอีกดอกหนึ่งครับผม
แค่นี้ก็ได้อะ
ดอกบานครับผม ดอกจุ่มงามครับผม ดอกนี้
ดอกบานข้างหลังเจ้าคุณอ้าย
จุ่มแล้วเนาะ ดอกบานเนาะ
อุ้ย
กิน กิน กิน
เอา ให้มันกินซะ
สองดอกเป็น
สองดอกปะ เอาอีกดอกหนึงนะ ไม่เห็น
สองดอกจุ่มครับผม โอ้ย ดอกนี้นะ
ดอกใหญ่เนาะอ้าย
ไข่เขียว
สมบูรณ์คักดอกนี่
ดอกโดนเลยหมู
แม่นเนาะอ้าย <laughs> สงสัยกิ้งกืออีกวะ
กิ้งกือกินเล่มเด้ งามเลย
ดอกบักงามเนาะ นะ มีตูมเลยจ้ะ โอ้ ขากับพ่อขา
จีน้อย
เฮ้ย
จุ่มๆดอกนึงครับผม แมงจ่อหัว
บ่ใหญ่ดอกเนาะ
สองจุ่มเลยครับผม แม่ขาวครับ งาม ดอกตูม ดอกน้อยไปละ
จังใดติ
ได้ๆ
ดอกงาม
ออกไปคือเก่าละ
โอ้ ขึ้นหลายเนาะหม่องนี้วะนี่
เอารถ
มันได้ขึ้นเนาะไอ้
นี่มีเดียว
จีน้อยเพิ่น อ่ะ เอาแต่เท่านี้ละ ปาด
จุ่ม
ปาด จุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ ดอกงามๆเด้อหน่อย
จีน้อยป่ะ
จีน้อย นี่นะ
จุ่มดอกนึงครับผม
เบิ่งเห็ดไข่ดอกนี่จ้ะ เฮ้ย ดอกอย่างงามเลย
งามเนาะ
เนาะอ้าย
สองดอกนี่
ติดแต่เน่าแท้ บ่ กิ้งกือ เอ้ย แม่อัน
จุ่มครับผม สองดอก บวก บวกกัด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 
บวกว่ะ แต่ไข่บานอีกดอกนึงเด้อจ้ะ
หาหน่วยละ โอ้
โอ้ จีน้อยเนาะ
ฟังกันนี้
นั่นบ่ มา มา ฟังนี่ซั่น
บ่ จีน้อย
โอ้ จีน้อย ข้อยก็นึกว่าดอกเห็ด ข้อยก็นึกว่าดอกเห็ด
เดี๋ยวออกโดนแล้วมึง
เนี่ย สองดอกงามๆ เด้อจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับผม งาม
จุ่มนี่เด้อจ้ะ อย่างงามเด้อ ขอเด้อ หากินดอกไม้เด้อจ้ะ นั่นดอกงามเนาะ ไปละ ไปบ่แง่แล้วนะ
หยาดกันเนาะ
แบ่งกันกินจ้ะ
กิน งามๆ ครับผม
ตูมน้อย ตูมใหญ่ ใหญ่อยู่ มันก็มาขอแบ่งเพิ่นกินอีกละ
นอนเฝ้า
นอนเฝ้าอยู่นี่ซะก่อน เอาขาไว้เพิ่นกินเนี่ย
สามดอกครับผม ได้ดอก เอาดอกบานดอกนี้อีกดอกนึง งามครับผม
โอ้ สองจีเพิ่นตัวน่ะ
เคยขึ้นหม่องใดก็ขึ้นหม่องนั้นเนาะ ได้บ่เนาะเนาะ ขึ้นลาละ บ่เอาละ จุ่มเดียวละ
เอาอยู่ว่ะไอ้ ได้ปะ เดี๋ยวค้ำมันก่อน มันก็
โอ้ย คือตัวนี้
บ่ได้ดอกเนาะ
ขีดแดงแล้ว
ขีดมันแดงแล้ว
ขีดแดงอยู่
อันนี้ดิ ได้อยู่อันนี้ แต่ว่าคือมีครึ่งเดียวบ่นี่
เอาซะ บ่เอาดอก
บ่เอาดอกเนาะ เอาไปก็เอาบ่ได้กิน มันไว้โงยว่าแท้
นั่นเนาะ ไข่เขียวครับผม
โอ้ ดอกจะอ่อนดิ
ตุ่ม
เฮ้ย เนาะอ้าย จีหน่อยเพิ่นบ่เนี่ย
ใส่
นี่ นั่นละ นั่นละ
นี่บ่
จ้า นี่สิจีหนึ่ง
แม่นบ่
<laughs> ออดเห็ดที่ใดที่มาเด้อจ้า มื้อนี้มาคักมาแน่เนาะอ้าย
ไข่ขาวไข่เขียวครับผม จ้า ตาเลย
ปัดมือสิมายังวะ มื้อวานนี้ เอ้ย มื้อวานเขาบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
จ้า
ถ้าไปเลาะดีๆก็สิได้หลายอยู่ดอก
จ้า แม่น
เลาะบ่ทั่วป่าเด้อ
แจ้งแล้วเขาก็พากันเมือเนาะอ้ายเนาะ จ้า จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้
อลังการเด้อมื้อนี้พี่น้อง อลังการคักๆ